ເຂດນີ້ຈະເປັນເຂດບ້ານດອນຂຽວໃຕ້ເນາະ ຮອດແລ້ວບ້ານໜອງຫຼົ່ມພີ່ນ້ອງເນາະ ບ້ານໜອງຫຼົ່ມ. ບ່າວສອນຍັງບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາເທື່ອ ໃຈກາງບ້ານ ສ່ວນຫຼາຍຈະຂີ່ລົດເລາະທາງໃຫຍ່ເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ບ້ານດອນຂຽວກາງ ເມືອງໜອງບົກ ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ. ຄລິບນີ້ຊິພາພີ່ນ້ອງເຮົາໄປເລາະໄປທ່ຽວພຸ້ນລະ ທາງບ້ານໜອງຫຼົ່ມເນາະ ຕາມຄຳຂໍຂອງພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ. ເພິ່ນຢາກເຫັນບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງເພິ່ນ ຢູ່ທີ່ບ້ານໜອງຫຼົ່ມ. ນີ້ເປັນແຄມຂອງບ້ານດອນຂຽວກາງເນາະ. ບັນຍາກາດຄ່ອຍແລງ ຕາເວັນກຳລັງຊິຕົກດິນພີ່ນ້ອງ. ຝັ່ງນັ້ນເປັນດອນປາແດກ ເປັນດອນຂອງທາງຝັ່ງລາວ ເປັນດອນທີ່ເພິ່ນເຮັດກະສິກຳ ຫຼືວ່າເຮັດກະເສດ ປູກຝັງລ້ຽງສັດຫຼາຍເນາະ ຢູ່ໃນດອນເນາະ. ງາມຂະໜາດ ຕາເວັນໃກ້ຊິຕົກດິນລະ. ຢູ່ບ້ານດອນຂຽວກາງ ເພິ່ນເຮັດໂຄງການກັນຕາຝັ່ງເຈື່ອນເນາະ. ເພິ່ນເຮັດມາໄດ້ຫຼາຍແມັດແລ້ວເນາະ ໃກ້ຈະສຳເລັດ. ຂະຫຍາຍຕາຝັ່ງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ບ້ານດອນຂຽວກາງກໍເປັນບ້ານໃຫຍ່ ຖັດຈາກບ້ານດອນຂຽວເໜືອ. ບໍລິເວນນີ້ເພິ່ນເປັນບ່ອນທີ່ຈັດງານບຸນຊ່ວງເຮືອຂອງທຸກໆປີເນາະ ເພິ່ນຈະມາຈັດຢູ່ນີ້ ບຸນຊ່ວງເຮືອບ້ານດອນຂຽວ. ເຂດນີ້ເປັນເຂດທີ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນເຮັດກະສິກຳ ຫຼືວ່າເຮັດກະເສດຫຼາຍ. ຍາມແລງຊິມີພໍ່ຄ້າແມ່ຄ້າມາລັດຊື້ເຄື່ອງປູກຂອງຝັງເນາະ ຫຼືວ່າຜົນລະປູກ ເພື່ອເອົາໄປສົ່ງຢູ່ຕະຫຼາດ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຕະຫຼາດທາງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນ ແລ້ວກະພຸ້ນແຫຼະ ທາງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ເພິ່ນປູກຜັກກາດ ຜັກບົ່ວ ຜັກສະຫຼັດ ຫອມປ້ອມ ມີໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາກເລັ່ນ ໝາກເຂືອ ໝາກສາລີ. ແມ່ຄ້າຢູ່ດອນເພິ່ນກໍຊິຂີ່ເຮືອເອົາມາສົ່ງຢູ່ຝັ່ງນີ້ເນາະ.
อันนี้เป็นพามไส้ ของคณะกรรมการเวลาเพิ่นช่วงเฮือเนาะ โซนนี้เพิ่นเฮ็ด การตาฟังเชื่อได้หลายปีแล้วเนาะนี่ เห็นบ่นี่ แม่ค้ามารับซื้อผัก ผักกาดเนาะ เพิ่นเฮ็ดเกษตรหลายเริ่มพูละไล่มาตั้งแต่ อันนั้นท่าแขกพุ่นพี่น้องเอ้ยมาแต่ ท่าเรือเมืองสุมเนาะ จนฮอดบ้านด่านปากเซข้ามไปฝั่งสะหวันนะเขตพุ่นน้ำเนาะ ฝั่งบ้านปากเซบังไฟบ้านบัวไข่ บ้านท่าข้อ เฮ็ดกสิกรรมหมดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำของ น้ำอุดมสมบูรณ์ดินก็งาม ภาพวิดีโออยากมืดหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน บ่โฟกัส ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เขตนี้จะเป็นเขตบ้านดอนเขียวใต้เนาะ ต่อใส่บ้านหนองล่ม ดอนเขียวมันก็มี3ดอนเขียวดอนเขียวเหนือดอนเขียวกลางดอนเขียวใต้เนาะ ไปฮอดบ้านหนองล่มแล้วพี่น้อง เป็นบ้านที่เฮ็ดกสิกรรมหรือเฮ็ดเกษตรคือกันเนาะ ปลูกพืชผัก หาปูหาปลาตามน้ำของ ส่วนหลายซื้อปลาใหญ่เมื่อก้อยบาสอนจะมาซื้ออยู่ทางหนองลมนี่แหละฮอดแล้วบ้านหนองลมพี่น้อง เข้าไปเลาะใจกลางบ้านของเพิ่นจักน้อยนึงเนาะ ใจกลางบ้านมีทางปูคอนกรีตพร้อมได้เนี่ยโอ้บรรยากาศดีขนาดนะ เป็นปูคอนกรีต ต้นหมากลำไยหลายในใจกลางบ้านเพิ่นนะ เป็นบ้านที่ติดแคมป์คลองคือกันเนาะบ้านหนองลม มาสอนยังไม่เคยเข้ามาเทื่อใจกลางบ้านส่วนหลายจะขี่รถเลาะทางใหญ่เนาะ บ้านเพิ่นจะติดกับทางใหญ่ทางเลขที่11ทางเส้นนี้จะเริ่มแต่ท่าแขกเนาะจนฮอด สะหวันนะเขตพุ่นละพี่น้องเนี่ยโอ้ เพิ่นปูคอนกรีต ค่าขนาดเนาะ บ่มีขี้ตม เอาเลาะเบิ่งจักหน่อย เฮือนของเพิ่นส่วนหลายจะเป็นเฮือนดินเนาะ เฮือนไม้จะบ่ค่อยเห็นหลาย เพราะว่าไม้สมัยนี้มันหายากพี่น้องเอ้ย บ่คือสมัยก่อน มันบ่ ดินบล็อกหรือว่าเป็นเหล็กนี่มีขายบ่ได้อึดเนาะ บ้านเมืองพัฒนา ไม้ก็หายากเนาะ โอ้ถือว่าเป็นบ้านใหญ่อีหลีเลยโอ้บ่าวสอนบ่เคยเข้ามาจักเทื่อใจกลางบ้านเพิ่นน่ะ สะออนต้นหมากลำไยหลายขนาดน่ะ ยามแลงก็สิมีเด็กน้อยขี่รถถีบเลาะลิ้นเนาะย่างตามกลางทางเนาะ เป็นวิถีชีวิตชนบทพี่น้องเอ้ย เพิ่นหากระปูแล้วไม่ไหม้เนาะคอนกรีต โอ้ยาวพอสมควรนะ เกือบ2 กิโลเมตรบ่จักนี่ จักสิไปซอดใส่นะบ่าวสอนยังบ่ฮู้เลยนะ อ๋อยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อนะ น่าจะซอดทางใหญ่โอ้ซอดทางใหญ่นี่ นี่ซอดสู่ทางใหญ่ ทางเลขที่11เนาะ มาซอดทางใหญ่เพราะว่าบ้านเพิ่นติดกับทางเลขที่11เนาะ เป็นเส้นทางหลวง ถ้าจากบ้านหนองล่มนี่ก็จะเป็นบ้านด่านปากเซ่เนาะ บ้านด่านปากเซ่เป็นเขตจุดสุม คำว่าเขตจุดสุมนี่ก็คือเขตที่ เจริญหลายพัฒนาหลายนะ เป็นศูนย์รวม ของหลายๆอย่างอยู่เขตชนบทเช่นว่าจะมีโรงเรียน มัธยมสมบูรณ์มี โรงหมอน้อยหรือว่าอยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านเอิ้นว่าอนามัยเนาะ แล้วก็อื่นๆอีกเนาะ อยู่บ้านด่านปากเซยังมีด่านท้องถิ่นหรือว่าด่านประเพณี ข้ามไปธาตุพนมนำเนาะ เพิ่นเปิดทุกๆตอนเช้าวันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะเปิดเป็นทางการนะ เพราะว่ามีตลาดนัด ลาวไทยเนาะไทยลาวธาตุพนมเพิ่นเปิดขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องสองฝั่ง เอาอาหารเอาสินค้าไปขายเนาะพี่น้องทางฝั่งลาวก็ เอาอาหารธรรมชาติเนาะกบเขียดกุ้งหอยปูปลาไปวางขายหลายเนาะ พี่น้องทางไทยก็เอาเสื้อผ้าหรือว่าประเภทอาหารทะเล มาวางขาย เป็นจุดผ่อนผันหรือว่าจุดผ่อนปรนเนาะภาษาไทย เฮ็ดบัตร ธรรมดาข้ามไปเนาะ กลับทางเก่าพี่น้องเอ้ยกลับคืนทางบ้านหนองล่มแล้วก็ขึ้นไปทางบ้านดอนเขียวคือเก่า โซนนี้จะเป็นชุมชน แออัดหนาแน่นเนาะเป็นห้านขายเครื่องย่อย จะมีห้านขายอาหารทะเลเครื่องทะเลน้ำเนาะ ปลาหมึกกุ้ง ส่วนหลายก็มาทางประเทศไทยพอละเนาะ เขาเจ้าไปตลาดนัดก็ซื้อมา เพราะว่าใกล้กับประเทศไทยเลย โซนแคมทางนี่ห้างห้านจะหลาย เพราะว่าเหมาะแก่การค้าขายคนเดินทางไปมาเขาเจ้าก็แวะซื้อ มันไปขายอยู่ทางในเขาเจ้าก็บ่เห็นนะ นี่แหละบ้านหนองล่มเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วก็มี FC ท่านหนึ่ง เพิ่นน่าจะอยู่ทาง USA เนาะ ที่เพิ่นทักมาหาบ่าวสอนว่าให้ติดตามบ่แม่นให้มาตามหาพี่น้องของเพิ่น บ่าวสอน หาก็มาเห็น เมลเพิ่นส่งมาเนาะเพิ่นส่งมาได้เกือบ2 เดือน หาก็มาเห็น ทักไปหาเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ได้ตอบมา เพิ่นอยากให้ตามหาพี่น้องของเพิ่นอยู่บ้านหนองล่มว่าซั่น มื้อนี้บ่าวสอนก็มาอัปเดตมา ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเติมเนาะ ถ้าเพิ่นได้เบิ่งอยู่ก็ เห็นคลิปแล้วก็ทักมาหาบ่าวสอนก็ได้เนาะ อันนี้เป็นเดินโรงเรียนประถมของบ้านเพิ่นเนาะ ทางข้างโรงเรียนประถมก็สิมีวัด วัดบ้านหนองลม ตะเวนตกดินแล้วตอนนี้พี่น้อง หากก็6 โมงยัง ตะเวนตกดินไวอีหลี เฮ็ดหยังก็บ่ทัน อยู่ภายในบ้านหนองลมนี่เพิ่นปลูกคอนกรีต ทุกห้อมทุกซอยเลยพี่น้อง โอ้คักอีหลี ซอยน้อยซอยใหญ่เพิ่นก็ ปลูกคอนกรีตหมด บ่ให้มีทางขี้ดินแดงเนาะ นี่ก็แม่นคลิปภาพบ่าวสอนเนาะพาพี่น้องเลาะเที่ยวชนบทลาว ทางเมืองหนองบกเนาะ จากบ้านดอนเขียวหาบ้านหนองลม มาวันนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงโชคมาเงินคำร่ำรวย สบายดี